Self Development Activity Project ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ ไทรงาม หมู่เรียน หกสองทับเก้าแปด รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หกสอง กิจกรรมพัฒนานักศึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ดิฉันได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชกรณียกิจฝนหลวงโครงการฝนหลวง โพสต์เนื่องด้วยวันที่ เจ็ด ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าพัชกิริยาภา พระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ ด้านสาธารณกุศล โพสต์เนื่องด้วยวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในด้านการศึกษา ดิฉันได้รับชมและคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปต่างๆที่ให้ความรู้อย่างมากมายถึง หก คลิปด้วยกัน จากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ ดิฉันนางสาวสุนิสา สาลีผล รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่ หมู่เรียน หกสองทับเก้าแปด จะมานำเสนอ Self Development Activity Project กิจกรรมพัฒนานักศึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ดิฉันได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจโครงการอนุรักษ์ดินและน้ำ ได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร พระราชกรณียกิจในด้านกฎหมายที่ทรงเชี่ยวชาญ ได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในด้านการศึกษา และได้รับชมวิดีโอและคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปต่างๆให้ความรู้อย่างมากมายถึง เก้า คลิปด้วยกัน จากช่องสาขารัฐประศาสนศาสตร์
โปรเจคสอง Self Development Activity Project เนื่องด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิธราธิเบศร รามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระราชกรณียกิจแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ เนื่องด้วยวันที่ เจ็ด ธันวาคม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา พระราชกรณียกิจโครงการกำลังใจประทานความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการโอกาสในสังคม เนื่องด้วยวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และการสาธารณสุข ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และวชิรพยาบาล รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Share Experience รูปแบบการบริหารงานภาครัฐด้วยรูปแบบออนไลน์ สอง รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Workflow ขั้นตอนการรับขึ้นทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ บายเนีย กิจกรรมด้วยรักและผูกพันน้องพี่สิงห์ชมพู รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Workflow ขั้นตอนการส่งหนังสือราชการ รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Career พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Community Enterprise หาดเจ้าสำราญ จังหวัดเพชรบุรี รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Community Enterprise ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Career พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Seminar ข้าราชการที่ดีควรเป็นอย่างไร และแนวทางการเป็นข้าราชการที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง รับชมวิดีโอและคอมเมนต์ Seminar แนะนำสำนักงานจังหวัดและเส้นทางการเป็นข้าราชการ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Areeya Phengwong หมู่เรียน หกสองทับเก้าแปด รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสี่ Self Development Activity Project กิจกรรมพัฒนานักศึกษาศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ดิฉันได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจ โครงการแกล้งดิน ได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสานีสิริพัฒน์ พระราชกรณียกิจในด้านกฎหมายที่ทรงเชี่ยวชาญ ได้โพสต์เนื่องด้วยวันที่ หนึ่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจในด้านการศึกษาทรงริเริ่มโรงเรียนขึ้นแท่นวัดประจำรัชกาล ได้รับชมวิดีโอและคอมเมนต์คลิปวิดีโอต่างๆที่ให้ความรู้อย่างมากมายถึงหกคลิปด้วยกัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ